สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมณขณะนี้นะครับ ทางช่องทางแฟนเพจอาจารย์เสี่ยท็อป ธรรมนพเก้านะครับ วันนี้ผมก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะครับสรุปหวยนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ครั้งนี้ครั้งเดียวจบเลยนะครับครั้งนี้ครั้งเดียวผม ก็จะไม่บอกแล้วจะไม่สรุปแล้ว ที่ผมจะสรุปให้คือตัวเลขที่ผมจะเล่นนะครับที่ผมจะสรุปให้คือตัวเลขที่ผมจะเล่นผมเล่นตัวไหนนะครับนะ เดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะ รอสมาชิกกันก่อนละกัน ผมจะให้ดูโพยนะ จะได้ไม่มีข้อคอรหาว่าไม่เห็นอันนี้เลยไม่เห็นโพยนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือให้ไว้วันที่28คือวันนี้นะครับ28นะครับไลฟ์สดณขณะนี้คือวันที่28เมษายนพุทธศักราช2564ลอตเตอรี่นะครับที่ผมให้ไปซื้อนะครับลอตเตอรี่เลขธูปศาลปูตาที่ผมให้ไว้วันที่17เมษายนนะครับ174คือผมให้ไว้วันที่17เมษายนผมทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ตอนแรกก็มันลงหน้าเพจด้วยแต่ผมลบไปแล้วหน้าเพจเพราะว่าโดนทาง Facebook เขาปิดกั้นนะครับระหว่างนี้พิมพ์99เข้ามาระหว่างที่ผมพูดนะตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะครับเล่าเรื่อง เบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับตอนนี้ก็พิมพ์99เข้ามาก่อนนะครับนะเลขธูปศาลปูตาที่ บ้านภูดินนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะก็เป็นทางบ้านผมเองนะครับนะที่ผมไปไหว้ศาลปูตาก็ได้เลขธูปมา174นะครับวันที่17เมษายนนะครับที่ผมไปขอวันที่17เมษายนหลังจากหวยออกคือ1วันนะครับและลอตเตอรี่ชุดที่2ที่ผมให้ไปซื้อให้ทุกท่านไปซื้อคือลอตเตอรี่ที่ผมมาขอที่บ้านธรรมนพเก้าคือที่สำนักของผมแล้วนะครับก็ได้405มาอันนี้คือขอมาเน้นๆเลยคือได้405มานะครับนี่มาขอ405คือได้วันที่24เมษายนนะครับ24เมษายนและเลขไข่นาคราชผมเพิ่งเอาวันนี้ผมเพิ่งจับวันนี้นะครับได้31วันที่28เมษายนผมได้เลขไข่นาคราช31นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทุกท่าน มาดูกันครับทุกท่านนะครับมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะเน้นเลขอะไรนะครับเน้นเลขอะไรเล่นเลขอะไรเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ก่อนที่ผมซื้อไว้174มี95ใบ74มี105ใบนะครับ74ที่รวมไปแล้วมี105ใบนะครับ174ที่ผมให้ซื้อเนี่ย เลขที่ผมให้ซื้อ ลอตเตอรี่ที่ขอปูตามาผมขอวันที่17ขอวันที่17เมษาเนี่ย ลอตเตอรี่ธูปศาลปูตา174ผมไม่แหกตาผมบอกก่อนหวยออก นะท่านที่มารับชมเป็นพยานให้ผมด้วย ถ้าหวยออกมาแล้วใครมาบอกว่าเอ้ยอาจารย์บอกหลังหวยออกหรือหวยออกก่อนแล้วเขาเอามาให้ดูผมไม่มีอย่างนั้นครับนะผมเป็นคนจริงพอสมควรนะครับนะ174 174นะครับ เดี๋ยวนี้ชุด5ใบแพงครับนะ ชุด5ใบแพงนะครับบอกรัฐบาลด้วยนะครับนะ5ใบปกติซื้อ500ก็ว่ามันเกินกำลังเกินแล้วแต่เดี๋ยวนี้บอกยี่ปัวเขาบอกว่า จับชุดยากนะครับเขาเล่นผม750เลยครับต่อชุด นะ174ท่านคิดว่าผมจะซื้อเลขอะไรดีกว่า แล้วผมจะเน้นเลขอะไร เนี่ย174นะครับดูกันไปเรื่อยๆครับ174ครับ นะผมซื้อกี่เลขอ่ะซื้อกี่ใบซื้อกี่ชุดอ่ะ174แชร์ให้ออกไปเลยครับแชร์ออกไปเยอะๆแชร์ออกไปเยอะๆผมบอกก่อนหวยออกแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูสรุปยอด สรุปตอนท้ายนะครับว่าผมโพยของผมเนี่ยสำหรับใต้ดินเนี่ยผมจะให้ดูโพยผมด้วยนะครับ ผมจะโชว์ลอตเตอรี่ผมเนี่ยจนกว่าคนมันจะเยอะๆนะครับคนเยอะๆนะแล้วมันเน้นย้ำให้อีกทีใน ช่วงท้ายให้ดู74นะครับ174ชุด2ใบครับ นะ174ชุด2ใบครับ แล้วก็เป็น174ชุด2ใบอีกนะครับยังมีอีกครับ174ชุด2ใบครับ อันนี้ก็จะไม่เป็น174แล้วจะเป็นเลข74อย่างเดียวแล้วจะเป็นเลข74อย่างเดียวแล้ว อันนี้ก็เป็นเลขค้าแล้วเลข74ค้าแล้ว เลข74ค้าแล้วก็คือได้405ใช่ไหมครับทุกท่าน นะ เลขธูปบ้านธรรมนพเก้าผมให้405ใช่ไหมครับทุกท่าน มาดูกัน แต่405ผมเอาน้อยกว่าเลข174ในลอตเตอรี่นะ405ครับ นี่นะ405ครับ405ครับให้ดูก่อนผมโชว์ก่อนหวยออกนะครับผมโชว์ก่อนหวยออก405ครับ ถ้าจะถูกหรือไม่ถูก วัดดวงกัน กลับจะเล่นใต้ดินต้องกลับครับไม่กลับตับแตกแน่นอนผมบอกไว้เลยบนล่างกลับไปกลับครับไม่กลับตับแตกครับ405ถ้าอยากทราบว่าผมเล่นโพยถ้าเล่นใต้ดินเดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโพยผมที่ผมจะแทงนะครับ405แล้วอันนี้ผมไม่ได้จากวัดหลวงปู่สวงอันนี้แถมนะอันนี้แถมนะอันนี้แถมให้นะ88แต่88เนี่ยผมจะไม่ซื้อใต้ดินนะผมซื้อเอาไว้ลุ้นเนี่ยลอตเตอรี่นี่แหละ นี่นะครับแคปไปเลยสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับนะแคปไปแล้วก็ QR code นี้ได้เลยนะครับ QR code นี้นะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพุทธศักราช2564โพยอาจารย์เสี่ยท็อปธรรมนพเก้านะจ๊ะ บน174ผมเล่นพันคูณพันนะครับนะบินนี้จะส่งไป เจ้าไหนมั่งผมไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะอั้นผมหรือเปล่า จะมีอั้นตรงเลขผมหรือเปล่านะครับ174พันคูณพัน405พันคูณพัน บนล่างนะครับ74 2,000คูณ2,000 47พันคูณพัน05 2,000คูณ2,000 50พันคูณพัน17 2,000คูณ2,000 71พันคูณพัน31 2,000คูณ2,000 13พันคูณพัน ท่านใดนะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับ ท่านใดถ้างบน้อยเล่นตามงบน้อยท่านอาจจะเล่นตัวละ100หรือตัวละ20 บาทตัวละ50 บาทแล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมเล่นอย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับเล่นอย่างนี้ทุกงวดมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่วันนี้มัน งวดนี้มันต้องเข้านะครับงวดนี้ต้องเข้านะครับงวดนี้ขอให้บารมีองค์ปู่องค์ย่าองค์บรมครูทั้งหลายจงประสิทธิโชคลาภให้แก่ผมและทุกๆท่านทุกๆนามทุกๆดวงจิตดวงใจนะครับข้างๆนี้นะครับเป็นเลขธูปนะครับอย่างที่ผมบอกครับเลขธูปของศาลปู่ตาบ้านภูดินนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมขอมาวันที่17 เมษายนนะครับหลังหวยออก1วันผมขอมา17 เมษายนเพราะว่ามีงานไหว้ปู่ตาพอดีแล้วก็ได้เลขธูป174นะครับ174นะครับแต่ผมซื้อ74กับ17นะเห็นปะ17ผมซื้อ 2,000 คูณ 2,000 ผมไม่รู้เป็นอะไรโดนจิตโดนใจผมชอบ17มากนะครับผมชอบ17มากผมซื้อ 2,000 คูณ 2,000นะครับบนล่างนะครับแล้วก็74ซื้อ 2,000 คูณ 2,000นะครับ และเลขที่2คือเลขธูป405ผมได้จากบ้านธรรมนพเก้าคือบ้านธรรมนพเก้าแห่งนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับ174 405ขอให้มา3ตัวตรงๆเลยนะครับ7447 05 50 17 71 31 13นะครับแคปไปเลย แคปไปเลยจ้ะแคปไปเลย